หลวงพ่อกวย ลองวิชาปู่เม่าแย้มทับ หลวงพ่อกวย เทพเจ้าแห่งเมืองสัน ท่านเป็นพระผู้ใฝ่รู้หาวิชา วิชาท่านจึงมีมากมายมหาศาล หลวงพ่อกวยได้เคยฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ศรีวัดพระปราง และหลวงปู่ศรีวัดพระปรางยังเป็นอาจารย์หลวงพ่อแพร เกจินามอุโคตแห่งเมืองสิงห์ ท่านมีชื่อเสียงในการเทศนากันนั้นโด่งดังมาก ย้อนไปเมื่อราวๆ20 กว่าปีที่แล้ว ขณะที่เรื่องราวของหลวงพ่อกวย ลงในนโมช่วงนั้น คุณเท่าสุพรรณเคยกล่าวถึงอาจารย์เม่ามาบ้าง ครั้งแรกๆเกิดไม่ถึงมาก ต่อไปก็ไปสืบข้อมูลมาได้มากขึ้น หลวงพ่อเคยกล่าวไว้ว่า หลังจากท่าน ถ้าจะให้วัดท่านรุ่งเรืองเหมือนสมัยท่านอยู่ ต้องเอาศิษย์ของท่านมารวมกันถึง3 คน 1. คนแรกคืออาจารย์จิต อยู่ทางชันสูตร ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้ว หลวงตาจิตนี้สามารถเสกก้อนหินลอยน้ำได้ เคยทำให้คนดูที่แผ่ข้ามแม่น้ำน้อย ที่วัดวังขอน มีคนเห็นมาก เป็นที่โจทย์ขานกันมาก ยังเคยให้หวยคนในตลาดชันสูตรถูกถึง6 งวดติดกัน ประวัติคร่าวๆ หลวงตาจิตเป็นคนบ้านแคโดยกำเนิด เก่งทางวิชาอาคม มาบวชเมื่ออายุมาก บวชกับหลวงปู่บุตรดา วัดกลางชูศรี ลักษณะของหลวงตาค่อนข้างจะแปลกๆ นึกไปไหนก็ไป ไม่ใส่รองเท้า หิวตอนไหนกินตอนนั้น ใครถวายอะไรกินของนั้น บางครั้งเดินปอกส้ม ถือถุงโอเลี้ยง เดินกินหน้าตาเฉย ชอบเดินไปมืดๆคนเดียว สะพายย่ามใบหนึ่ง ให้หวยแม่นมาก เวลาใครถามไม่พูด ไม่บอก แต่เวลาที่จะให้ใคร ให้เอง บางครั้งด่าก่อนให้หวยด้วย สมัยก่อนเคยมีคนนับถือท่าน ชวนท่านไปอยู่ด้วย กลัวท่านจะหนีไปที่อื่น เอาท่านขังไว้ในเรือ สักพักหลวงตาเป่ากุญแจหลุดหมด ออกมานั่งข้างนอกสบาย หลวงตาจิตได้วิชากับหลวงพ่อกวยไปบ้าง เหมือนกับลุงทอด พี่ชายของหลวงตาหลอน หรืออาจารย์เม่า 2. คือปู่เม่าที่กำลังจะกล่าวถึง คนที่3หลวงพ่อไม่พูด ทำนองว่ายากที่จะนำคน3 คนมารวมกันได้ อีกในหนึ่ง หลวงพ่อคงไม่อยากกล่าวถึงด้วย ต่อไปนี้ เป็นเรื่องเล่าที่ได้ข้อมูลเก่าของคุณเท่าสุพรรณ ที่เคยเขียนไว้ รวมกับเรื่องราวต่างๆที่ผมได้ไปคุยกับปู่เม่าเอง สมัยที่ปู่เม่า บวชอยู่กับหลวงพ่อ ยังเคยช่วยหลวงพ่อหล่อแหวนทองเหลือง ซึ่งเป็นแหวนยุคแรกๆหลวงพ่อกวยท่านสร้างตามตำรับของหลวงพ่อศรี ครั้งหนึ่งก่อนจะไปบิณฑบาต วันนี้จะเดินไปดูแถวบ้านครู ซึ่งปกติ จะไม่ค่อยได้อาหารสักเท่าไหร่ ก่อนไปหลวงพ่อบอกปู่ว่า เดี๋ยวจะลองวิชาบางอย่างให้ดู มีของดีให้ พูดจบหลวงพ่อก็เอาเศษกระดาษแผ่นเล็กๆมาจดคาถาไม่กี่ตัว ส่งให้ปู่ แล้วก็บอกว่า นี่ของดีให้เม่า เอาไปใส่ในบาตรนะ หลวงพ่อท่านจดเป็นภาษาไทยด้วย ท่านบอกว่า กลัวปู่เม่าอ่านไม่ออก ปู่ก็เอากระดาษนั้นไปใส่ภายในบาตรของท่าน สายๆกลับจากบิณฑบาต ปรากฏว่าเช้าวันนั้น มีคนตักบาตรจนใส่ไม่หมด แถมปู่ยังต้องหิ้วทั้งกับข้าวขนมผลไม้พรุงพรังกลับมาวัด แสดงให้เห็นว่า วิชาหลวงพ่อนี้ดีจริงๆสมัยที่ปู่เม่าบวชกับหลวงพ่อกวยได้เพียง3 พรรษา ตอนนั้นปู่มีอายุราวๆ40 กว่าๆ ปู่เม่าเป็นคนชอบเรียนค้นคว้า บวชได้แค่3 พรรษา ก็สามารถใช้วิชาบีบปากถ้วยเข้าหากันได้ หลวงพ่อกวยเห็นดังนั้นก็ชอบใจมาก เคยให้ปู่ไปหากระดูกควายตรงข้อมาทุบ แล้วจะสอนวิชามหาประสานให้ แต่ปู่หากระดูกไม่เจอ จึงไม่ได้เรียน แต่ในพรรษานั้นเอง ปู่เม่า สามารถเรียนวิชาบังฟันได้สำเร็จ คือเอากล้วยมา3 ลูก แล้วเอามีดมาทำท่าเฉือนรอบๆตรงเปลือก คือไม่เฉือนจริง แค่ทำท่าเฉือนเท่านั้น เมื่อปลอกกล้วยดู จะพบว่า กล้วยจะขาดจากข้างใน ตอนนั้นมีคนเห็นอยู่2 คน คือพระธรรมและพระหยด พระหยดเป็นคนบ้านแค ปัจจุบันยังอยู่ มีเมียชื่อย้อย ส่วนพระธรรม ไม่แน่ใจว่าใช่ลุงบุญธรรมแย้มพรหมที่ผมรู้จักหรือไม่ เมื่อรู้ว่าศิษย์มีดี ก็ต้องลองวิชาตามนิสัยของหลวงพ่อ วันหนึ่ง มีคนนำกล้วยมาถวายหลวงพ่อ ให้คนนำเข็มมา3 เล่ม หลวงพ่อท่านบอกจะใช้วิชาเรียกเข็มให้เข้าไปในกล้วย และบอกให้ปู่เม่าใช้วิชาสู้ บังคับเข็ม หลวงพ่อเรียกเข็มได้สักพัก ก็บอกให้พระธรรมพระหยดเข้าไปฉันกล้วย ปรากฏว่าพระทั้งสองรูปฉันกล้วยหมด ไม่เจอเข็มเลย หลวงพ่อเอ่ยว่า พระเมานี่ก็สำคัญนัก เดี๋ยวจะเอางูกัดให้เข็ด จากนั้นหลวงพ่อก็เดินลงกุฏิไปตัดก้านกล้วยมาอันหนึ่ง เอาใบออก เอาผ้าคลุม จะเสกงู ปู่เม่าเห็นดังนั้น เลยรีบลงกุฏิไป เลยอดเห็นงูเสกของหลวงพ่อกวยเลย วิชาสะเดาะกุญแจก็เก่ง ครั้งหนึ่งตอนเพลหลวงพ่อสั่งพระธรรม พระหยดว่า พระเม่ามีวิชาดีสะเดาะกุญแจได้ ให้ไปลองดู พระสองรูป ก็เลยลองทำตามที่หลวงพ่อบอก พากันขังพระเม่าไว้ในกุฏิใส่กุญแจปิดทิ้งไว้ แต่ตอนฉันเพลพระเม่าออกมาฉันเพลตามเวลา หลวงพ่อกรวยกล่าวออกมาว่า พระเม่ามีดีจริงๆ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง